นะครับทุกคน พามาใส่เบ็ดครับวันนี้ แถวบ้านนี่ครับ เหยื่อใส่เดือน ผมก็ใส่ไปแล้วแหละครับประมาณ สิบกว่าหลัง เนี่ยครับ ผมใส่ไว้สกี้เนี่ยพอดีได้ยินเสียงปลามันดิ้นเลยเดินกลับไปดู นึกว่าแต่จะมีปลาติด เดี๋ยวเราเดี๋ยวผมไม่ใส่ดูให้ ใส่ให้ดูหลายคันนะครับเพราะว่า ทุกคนก็รู้แล้วเนาะวิธีใส่เนาะ คงไม่ต้อง ใส่ให้ดูหรอก นี่ครับเป็นสภาพไม้พอดี น้ำในคลองมันกำลังดันขึ้นมานะครับ กำลังดันขึ้นมา เดี๋ยว เดี๋ยวกล่องมีปัญหาอีก